มาฟังบทประพันธ์อันลือลั่นของพนมเทียน มัจจุราชสีรุ้ง บทที่ 19 ในตอน สิงห์ร้ายแห่งสาละวิน ขอเชิญครับ เฉียบไหวตัวแล้วก็ตระหนักขึ้นมาได้ว่ามันไม่ใช่เรื่องฉลาดเลยในการที่จะก้าวตามออกไปในภาวะเช่นนี้ ยืนนิ่งอยู่กับที่ชั่วอึดใจก็กระโจนมาที่หน้าต่างแหวกม่านออกมองสำรวจไปยังบริเวณถนน หน้าทางเข้าโรงแรมด้านหน้าและรัศมีใกล้เคียง ไม่ได้มีวี่แววร่องรอยของปิ่นล่ากับบริวารทั้งสองให้เขาค้นพบเลยดูราวกับว่าบุคคลทั้งสามที่โผล่เข้ามาเผชิญหน้ากับเขาเมื่ออึดใจหยกหยกนี่เองสลายร่างกลายเป็นอากาศธาตุไปฉะนั้น ไม่ว่าจะยืนเฝ้าตรวจดูอยู่นานสักเท่าใดเฉียบขมวดคิ้วอย่างสนเท่เก็บปืนทั้งสองกระบอกที่ซ่อนประจำตัวเปิดประตูห้องออกมายังระเบียงทางเดินอันว่างเปล่าแล้วสอยเท้าลงบันไดมาโดยเร็ว เบื้องล่างอันเป็นร้านกาแฟและอาหารมีคนนั่งอยู่ 4-5 โต๊ะแต่ไม่ได้มีเงาของสามคนแห่งขบวนการหนุ่มศึกหาร หลังร้านเป็นบริวารโรงครัว อันเป็นทางออกทางเดียวนอกเหนือไปจากทางหน้าร้าน สอบถามเรียบเคียงเอากับไอ้ตีที่กำลังผัดอะไรอยู่โชงช่างควันขโมงอยู่ในกระทะก็ไม่ได้ความอะไรทั้งสิ้น ไม่เห็นมีใครโผล่เข้ามาสักคนนอกจากนายมันบอก เขากลับเข้ามานั่งงงอยู่ในห้องแล้วแยกเขี้ยวยิ้มออกมาคนเดียว ร้ายกาจไม่แน่จริงก็คงไม่บุกเข้ามาถึงตัวในเฉียบจนถึงที่นอนแบบนี้ เอาก็ไม่สิแวบเดียวเท่านั้นล่องหนไปซะแล้ว ไม่ได้เป็นสิ่งลึกลับหรือมีเหตุผลที่จะต้องให้ขบคิดต่อไปการบุกเข้ามาพบเขาจะต้องอยู่ในแผนการที่ตราเตรียมไว้อย่างรอบคอบพร้อมสรรพแล้ว ภายใต้สายใยของงานใต้ดินโรงแรมหรือร้านอาหารที่เขามาอาศัยเปิดห้องนอนพักอยู่นี้ใครจะรับรองได้ว่ามันไม่ใช่สถานีหน่วยหนึ่งซึ่งตกอยู่ภายใต้อานัตของพวกตะโขหรืออีกนัยหนึ่งรังวงการสาขาหนึ่งของแม่เสือร้ายแห่งสาละวินนั่นเอง การปรากฏตัวและการผละหายไปได้อย่างรวดเร็วของหล่อนมันส่อให้เห็นชัดอยู่แล้ว มีการตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เขาจะต้องทำอย่างรีบด่วนชนิดที่ลังเลหรือช้าไม่ได้เลย สถานการณ์อย่างเฉียบชัยนรงค์กับนางพญาโจรขินเมียวตันหรืออีกนัยหนึ่งปิ่นล่าแห่งแคว้นฉานมันคาบลูกคาบดอกกันอีกแล้วความวิบัติชิบหายของแต่ละฝ่ายมันตกอยู่ในกำมือของกันและกันชนิดที่ดิ้นไม่หลุดยกเว้นแต่ว่าใครจะปรีชาชาญในด้านเล่ห์กลเหลี่ยมคูที่เหนือกว่า ซึ่งเดี๋ยวนี้จอมจิ้งจอกร้อยเล่ห์อย่างเขาก็ไม่แน่ใจขึ้นมาแล้วว่าจะพลิกพลิ้วไพ่ตายที่ถืออยู่คู่ขี้กันในมือให้แต้มสูงขึ้นมากว่าฝ่ายตรงข้ามได้โดยวิธีใด ผู้หญิงคนนั้นมีความเป็นผู้หญิงแต่เพียงรูปโฉมโนมพรรณแห่งสรีระเท่านั้น มันค้านกับสมองและฝีไม้ลายมือแบบตรงข้ามกันทีเดียวและในขณะนี้หล่อนก็มีลักษณะการประหนึ่งว่ายืนเหยียบอยู่บนหลังของจิ้งจอกร้ายอย่างเขาไว้โดยไม่ประหวั่นกับกรงเขี้ยวที่จะแหวงงับติด เขาย่องกริบลงมาจากห้องพัก รถจิ๊บของตำรวจกองเมืองก็จอดเพลิดลงตรงหน้าฟุตบาทร้านอาหารของโรงแรมตำรวจของผู้กองสองสามคนก้าวลงมาและเดินตรงขึ้นบันไดไปยังห้องพักชั้นบนด้วยอาการปกติไม่มีอะไร ตาผู้กองนั่นคงมีเรื่องที่จะให้คนมาตามเขาไปหารือกึ่งสอบสวนอะไรเพิ่มเติมแน่นอนพ่อค้าปืนเถื่อนแฝงตัวหลบอยู่หลังเคาน์เตอร์พอร่างทั้งสองก้าวขึ้นบันไดลับสายตาไปเขาก็เดินตัวปลิวทะลุออกหลังร้าน แล้วประมาณชั่วโมงเศษหลังจากนั้นนักกฎหมายที่หากินสวนทางกับกฎหมายก็ห่อรถจิ๊บตะบึงมาถึงเถินท่ามกลางพายุฝนที่กระหน่ำไล่หลัง ยังไม่ทันจะจอดสนิทดีตรงใต้ร่มสักขี้ควายหน้าร้าน คำปงก็วิ่งตาเหลือกสวนออกมาชิบหายแล้วนายฝิ่นของเราบนดอย คนของเขาร้องออกมาระล่ำละลักเฉียบผลักคำปงดันพรวดเข้าไปในบริเวณบ้านพร้อมกับตนเองก้าวหลบฝนเข้ามา ฉันรู้แล้วอย่าเอะอะไปคำปงนายรู้แล้วคำปงอ้าปากจ้องตาค้างด้วยความประหลาดใจขีดสุดยังอยู่ในอาการตื่นเต้น เฉียบพยักหน้า สะบัดน้ำฝนออกจากศีรษะแล้วก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนโดยเร็วคนของเขาตามขึ้นมาติดๆเจ้านายทิ้งกายลงบนพื้นกระดานปูเสื่อในขณะที่สมุนขวารีบกระวีกระวาดจุดตะเกียงลานขึ้นเพราะความมืดของห้องอันเกิดจากฝนกระหน่ำหนักเบื้องนอกและประตูหน้าต่างปิดหมดทุกบาน ฝิ่นถูกปล้นทั้งของทั้งคนเงียบหายกันไปหมดยังไม่รู้ข่าวเป็นตายร้ายดียังไงนี่นายรู้แล้วเหรอ คำปงย้ำอีกครั้งอย่างกระหืดกระหอบ แล้วคำปงรู้ได้ยังไงล่ะแล้วรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่หยกหยกนี่เองไม่ถึงครึ่งชั่วโมงก่อนนายมาถึงไอ้ขโมยลงจากดอยวิ่งตาแหกมาผมใช้มันเอาเสบียงไปส่งให้พวกนั้นยังไม่ทันจะขึ้นไปถึงก็เห็นเหตุการณ์เขาพอดีมันทิ้งเสบียงหมดแล่นหนีเอาตัวรอดตาปลิ้นมาถูกไอ้พวกโจรยิงตามหลายนัดเกือบจะตายเหมือนกันมันยืนยันว่าเป็นกองโจรกะเหรี่ยงของขินเมียวตันป่านนี้ไอ้เมินกับพวกนั้นจะเป็นยังไงก็ไม่รู้เท่าที่มันบอกรู้สึกจะถูกบุกเข้าถึงตัวโดยไม่ทันมีการยิงกันเลยสักนัดเดียวไอ้กะเหรี่ยงตามยิงมันคนเดียวเท่านั้น คำบอกเล่านั้นออกมาในลักษณะลิ้นที่รัวพันกันแล้วคำปงก็ยิ่งประหลาดใจเหลือที่จะกล่าวรายงานเหตุร้ายไม่ได้ทำให้เกิดปฏิกิริยาเช่นไรจากเจ้านายของตนเขานั่งเอาศีรษะพิงเสาเรือนหลับตานิ่งๆฟังคำบอกเล่าด้วยกิริยาสงบอยู่ครู่ก็ลืมตาขึ้น พวกนั้นปลอดภัยเรียบร้อยดีทุกคนยังไม่มีใครเป็นอะไรหรอกแต่ถูกยึดตัวไว้ทั้งหมดไหนรู้ได้ยังไงเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อหลายวันนี้เองผมเป็นคนแรกที่รู้ข่าวและกำลังจะรอคอยพบนายอยู่ที่เนี่ยว่าประเดี๋ยวจะตามขึ้นเชียงใหม่พอดีนายโผล่มาซะก่อนวันนี้กะไว้แล้วว่ายังไงยังไงก็ต้องตามนายให้พบ เฉียบนิ่งไปครู่แล้วก็ตัดสินใจบอกเฉพาะที่พิจารณาเห็นว่าคนของเขาควรจะรู้ไว้ ขินเมียวตันส่งสายเข้าไปบอกกล่าวฉันในขณะที่อยู่ในศพตัวหยกหยกนี่เอง คำปงลืมตาโพลงร้องลั่นออกมาฮะอีจอนนั้นเหรอส่งสายเข้าไปบอกกันนายเรื่องที่มันปล้นฝิ่นของเราใช่ คนของเขาทำหน้าตื่นงงไปหมดผมไม่เข้าใจมันปล้นเราแล้วมันมาบอกข่าวเราอีกทำไม มีผลประโยชน์ที่มันต้องการจะแลกเปลี่ยนกับฉันบางอย่างเขาอธิบายอย่างตัดบทไม่ต้องการให้คำปงซักไซ้อะไรอีกนอกจากจะให้เข้าใจเฉพาะที่บอก ฝิ่นจำนวนนั้นมันเพียงแต่ยึดเอาไว้รวมทั้งคนที่คุมฝิ่นทั้งหมดฉันพอมีทางจะตกลงกับมันได้โดยที่มันยอมคืนของให้เราเฉยๆไว้เถอะคำปงอย่ากระตกกระตากกังวลไปเลยเป็นภาระของฉันเอง สมุนจ้องหน้าเขาไม่กระพริบ นี่แปลว่ามันรู้ตื้นลึกหนาบางของเราหมดรู้ว่าฝิ่นจำนวนนั้นอยู่ในความรับผิดชอบของนายถึงได้ส่งสายเข้าไปติดต่อพบตัวนายได้ในเวลาอันกระทันหันรวดเร็วที่สุด เขายิ้มกล้าวๆก้มหัวลง มันรู้คำปง แล้วรู้ด้วยหรือเปล่าว่าแท้จริงเป็นฝิ่นของพ่อเลี้ยงบุญไหมโดยที่เราคุมเอาไว้ มันก็รู้อีกเหมือนกันไม่ต้องสงสัยหรอกขินเมียวตันรู้เรื่องเบื้องหลังและก็สถานการณ์ระหว่างเรากับพ่อเลี้ยงหมดทุกอย่างและที่มันยึดฝิ่นจำนวนนี้ไว้ก็เพื่อหาทางตกลงบางอย่างกับฉันเท่านั้นแหละโดยเอาของกับชีวิตคนของเราเป็นประกันสำหรับข้อตกลงอีเนี่ยร้ายกาจแท้ อดีตเสือปล้นจากเมืองตากคำรามออกมา เราเป็นรองมาแล้วละคำปงแต่เชื่อว่าพอจะมีทางแก้ไขขินเมียวตันปล้นก็ยังดีกว่าถูกไอ้ลินเปียวปล้นเพราะถ้าเป็นไอ้ห่อวายร้ายนั่นเราจะไม่มีโอกาสตกลงอะไรกับมันเลยว่าแต่แฟ้มเอกสารที่ฉันฝากไว้อยู่ที่ไหนเอามาให้เดี๋ยวนี้เถอะ คำปงลุกขึ้นเดินออกมาที่นอกชานคว้าบันไดไม้ไผ่มาพาดเข้ากับขื่อกลางห้องไต่ขึ้นไปจดเพดานหลังคา อึดใจเดียวก็ไต่กลับลงมาพร้อมกับแฟ้มเอกสารที่เฉียบมอบให้เก็บไว้ซึ่งซ่อนไว้บนฟากเพดานเขารับมาโดยเร็วจัดการพลิกเปิดดูกับแสงตะเกียงพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างของเอกสารอันเป็นบันทึกลับของนายสงครามที่เตรียมส่งมอบให้แก่สืบราชการลับพม่านั้นอยู่ครบถ้วนก็ปิดลงเคาะเบาๆกับหัวเข่าดวงตารีซึมลงอย่างใช้ความคิด คำปงลงนั่งขัดสมาธิอยู่ตรงหน้ามองดูเจ้านายด้วยความร้อนใจอยากทราบเรื่องราวทั้งหลายให้กระจ่างออกไปแต่ก็รู้เชิงกันเป็นอันดีแล้วเขาจะไม่เสือกสู่รู้อะไรให้มากไปกว่าเท่าที่เจ้านายต้องการจะให้รู้จึงเย็บปากเฉยอยู่เฉียบก็เข้าใจความรู้สึกของคนของเขาดียิ้มให้ มีอะไรอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นกับฉันหลังจากผละจากคำปงไปเมื่อบ่ายวันนั้นแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปหรอกมันเรียบร้อยลงด้วยดีและฉันก็รอดพ้นมาได้ เมื่อเช้าไอ้แก้วกระสุนแวะผ่านมาที่นี่มันบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับนายผมฟังหมดแล้วผมแทบไม่เชื่อเตือนนายอยู่หยกๆทีเดียวว่า ไอ้นายพลผุยมันกำลังจะเล่นงานนายเจอเข้าจริงๆไหมล่ะผมสงสัยอยู่แต่ว่ามันไปดักนายอยู่ได้ยังไงและมันรู้ได้ยังไงว่านายจะผ่านไปทางนั้น คำปงพูดพร้อมกับสบถสาบานพึมพำ หูตามันมากแผนก็คงวางไว้อย่างพรักพร้อมฉันก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าขณะที่ฉันออกจากศพตุ๋ยแวะเข้ามาหาคำปงที่เนี่ยจะตกอยู่ในสายตาของฝ่ายไหนบ้างระวังตัวของคำปงไว้ให้ดีก็แล้วกันตั้งแต่วันที่ฉันไปถูกมันยึดตัวมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นที่นี่หรือเปล่า ก็เงียบดีนี่นายไม่มีอะไรกระตกกระตาก แล้วได้ข่าวอะไรบ้างมะมีคนหรือเจ้าหน้าที่รู้บ้างหรือเปล่าว่าฉันถูกดักปล้นบนภูเขาลี้และก็เกิดยิงกันขึ้น เงียบเป็นเป่าสากเลยนายนี่ถ้าไม่ใช่เพราะไอ้แก้วกับไอ้สุนมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกันนายผมก็ยังไม่รู้อยู่นั่นแหละรถคันนั้นของนายถูกมันผลักลงเหวไปเหรอ ทั้งรถทั้งศพที่มันเรี่ยราดอยู่ตรงที่เกิดเหตุนั่นไอ้พวกนั้นกวาดเรียบลงเหวหมดดีแล้วที่ฉันไม่ต้องการแพร่งพรายออกไปว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับฉันวันนั้นรถกระเทียมที่ผ่านมาเมื่อเช้าเรียบร้อยดีเหรอ ก็เรียบร้อยดีครับไอ้สองคนนั่นแวะกินกาแฟบอกข่าวผมตามที่นายสั่งเดี๋ยวเดียวเท่านั้นก็ห่อแนบ แล้วผู้หญิงคนที่ติดมากับรถล่ะเขาสอบถามถึงอดีตผู้บังคับกองพันสาวคอมมิวนิสต์คำปงผู้ซึ่งคงจะระแคะระคายอะไรมาบ้างพอสมควรจากคำบอกเล่าของแก้วและสุนมองตาเขาพร้อมกับยิ้มพรายก็เรียบร้อยดีนี่ครับท่าทางไม่บอกเลยว่าเป็นทหารคอมมิวนิสต์หลบเข้าเมืองไอ้สองคนนั่นคงจะพาเข้ากรุงเทพตามที่นายต้องการได้อย่างปลอดภัยอย่าห่วงเลยแต่ผมห่วงว่านายจะหาเรื่องยุ่งใส่ตัว การช่วยชีวิตคนให้รอดปลอดภัยมันเป็นเรื่องบุญไม่ใช่เรื่องบาปสมุนขวาสั่นหัวยิ้มอย่างมีเลศในอยู่ตามเดิม ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนายบุญบาปมันไม่เกี่ยวกับที่ผมว่าที่ว่ามันจะยุ่งก็เพราะกลัวว่านายจะหาห่วงผูกคอให้ต้องห่วงคอยกังวลนายเป็นคนขี้สงสารคนอยู่ด้วยคำปงกลัวว่าจะมีนายหญิงเป็นทหารจีนคอมมิวนิสต์แต่ก็ไม่รังเกียจหรอกขอให้เคยช่วยชีวิตเจ้านายของคำปงไว้ก็แล้วกันเหลียวไหลหน้าคำปงเขาทำเสียงต่ำขมวดคิ้ว ฉันต้องการเพียงแค่ช่วยเหลือหล่อนให้รอดพ้นเป็นการตอบแทนบุญคุณที่หล่อนช่วยฉันไว้ก่อนเท่านั้นและหล่อนก็ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์อีกแล้วด้วย ส่วนก้าแก้วบอกนายแล้วหรือยังเรื่องมือปืนที่ยิงพ่อเลี้ยงทิวจันโทเราสืบได้ความแล้วชื่ออินตาเป็นคนคนเดียวก็ที่ถูกขินเมียวตันยึดตัวไประหว่างมากับรถเมล์เที่ยวขาล่องจากแม่สายลงเชียงรายอินตาเป็นคนของไอ้เท่า ฉันรู้แล้วละ แล้วนายทำไมถึงไม่บอกให้คำปงรู้บ้างล่ะว่าขินเมียวตันกับกองโจรกะเหลี่ยงอิสระนั่นน่ะที่แท้มันก็พวกเงี้ยวกะเหลี่ยงกะหลังที่ไหนกัน พ่อค้าปืนเถื่อนหัวเราะหึ่ๆในลำคอ มันไม่ใช่เรื่องสำคัญสำหรับเราหรอกคำปงมันจะเป็นใครฝ่ายไหนก็ช่างตราบใดก็ตามที่มันไม่ได้มามีอะไรยุ่งเกี่ยวกับเราสำหรับคำปงและก็พวกเราทุกคนไม่ช้าก็เร็วจะต้องไหวทันและก็รู้ได้เองว่ากองโจรที่เรียกตัวเองว่ากะเหรี่ยงอิสระมีหัวหน้าชื่อขินเมียวตันเนี่ยแท้ที่จริงเป็นพวกไหนและเดี๋ยวนี้คำปงก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอขบวนการหนุ่มศึกหารหรือตะโคยังไม่ได้ตายไปพร้อมกับเจ้าแสนฟ้าแต่ก่อวอดขึ้นใหม่ขอบเขตปฏิบัติงานของมันไม่ได้อยู่แต่เฉพาะแดนฟากโน้นเท่านั้นแต่รุกล้ำเข้ามายุ่งอยู่ในเขตของเราด้วยอ้างชื่อกะเหรี่ยงบังหน้าเพื่อหลบซ่อนแผนงานของตนทีเนี้ยระยะหลังเนี่ยมันดันมากระทบกระเทือนเข้ากับงานค้าของเถื่อนของเรานี่สิเป็นเรื่องที่จะต้องสะสางกัน หลายงวดแล้วนะนายที่มันปล้นคาราวานฝิ่นแล้วก็มีของของเราพลอยติดล่างแหไปด้วย สมุนขวาของเขาร้องออกมาอย่างเดือดแค้นใช่หลายงวดมาแล้วที่เราได้รับความเสียหายและก็มวลหลงสาปแช่งไอ้พวกกะเหรี่ยงอิสระคราวนี้หินจะต้องหันมาเฉ่งให้ตรงเป้าหมายสักที ไอ้พวกเงี้ยวกู้ชาติมันจะระดมกวาดปล้นฝิ่นเอาไปทำไมนายแล้วทำไมจะต้องปลอมตัวปลอมชื่อด้วยล่ะ ก็เอาไปขายฝั่งลาวเอาเงินซื้ออาวุธสิเป็นแผนงานแสวงหาทุนในงานต่อต้านม่านของมันชนิดหนึ่งดักปล้นเอาจากห่อบ้างพวกเราบ้างขณะที่ลำเลียงหรือหมกซ่อนอยู่ในป่าในขณะเดียวกันก็ดักโจมตีกองทหารม่านและก็คอยล้างคอยผลาญทุกคนที่จะเป็นศัตรูต่อแผนงานใหญ่ของมันระยะเนี้ยที่มันเข้ามายุ่มย่ามหนักในเขตไทยก็เพราะโกรธแค้นที่หัวหน้าใหญ่มาถูกม่านเก็บเสียชีวิตในเขตเราที่ปลอมชื่อเป็นกะเหรี่ยงก็หวังจะตบตามม่านนั่นแหละ แต่ก็คงจะตบตาไม่ได้นานนักหรอกไม่ช้าก็เร็วม่านก็จะต้องรู้อยู่วันยังค่ำว่าขินเมียวตันกับพวกเป็นเงี้ยวขณะนี้ทั้งตะโคและสืบราชการลับม่านเข้ามาทำงานใต้ดินฟาดฟันกันอยู่ในเขตบ้านเราอะไรต่ออะไรมันก็เลยยุ่งปั่นป่วนกันไปหมดนายสงครามที่ถูกยิงตายโหงไปเมื่อ 2-3 วันก่อนนั่นก็เป็นเรื่องการเมืองระหว่างเงี้ยวกับม่านเหมือนกันทางด้านเชียงคำโน่นไอ้พวกคอมมิวนิสต์ก็ซึมเข้ามาหมดแล้ว พวกชาวเขาถูกมันปลุกปั่นเป็นแดงไปหมดทางเงี้ยวอิสระดันไปรวมกับคอมมิวนิสต์ได้เมื่อไหร่แล้วก็มันจะยุ่งกันใหญ่ คำปงไม่เข้าใจในคำพูดของเจ้านายนักเขารู้แต่เพียงว่าแวววิตกกังวลชนิดหนึ่งผ่านไปในดวงตาทั้งคู่ของเฉียบชัยนรงค์ในขณะที่เอ่ยออกมาเหมือนจะรำพึงกับตนเองเช่นนั้น คำปงให้สมองพื้นๆของตนคิดอยู่ครู่ก็กระเถิบเข้ามาใกล้เจ้านายเสียงพูดเปลี่ยนเป็นกระซิบ ถ้าขินเมียวตันเป็นพวกตะโคจริงผมก็ว่าน่าเห็นใจมันเหมือนกันมันทำกับพวกเงี้ยวเหลือร้ายบางทีนายอาจจะไม่เคยเห็นแต่คำปงเห็นมากตาแล้วเพียงแค่สงสัยนิดเดียวว่าจะเป็นพวกกู้ชาติมันล้อมไว้ทั้งหมู่บ้านเอาไฟเผาเอาปืนกลกราดเข้าไปไม่ว่าลูกเล็กเด็กแดงตายเรียบพวกนั้นเป็นคนไทยเหมือนเรานะนายคนไทยที่ไม่ต้องการให้ม่านกดขี่เป็นทาสอีกต่อไป คำพูดของคำปงทำให้เขาอึ้งไปครู่เป่าควันบุหรี่เป็นทางปะปนไปในอากาศอันข้นหนักเต็มไปด้วยละอองฝนของห้องนั้น ระหว่างมั่นกับตะโคถ้าเหตุการณ์อย่างที่คำปงว่ามันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าเราฉันเองก็ยังบอกไม่ถูกเหมือนกันว่าจะเลือกฝ่ายไหนแต่เรื่องเฉพาะหน้าที่เป็นธุระของเราโดยตรงขนาดนี้ก็คือตะโคดันมาเป็นศัตรูกับผลประโยชน์ของเราเข้าให้จะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตามความเห็นใจของคนเราคงไม่เกิดขึ้นโดยวิธียอมให้มันปล้นฝิ่นเราไปเพื่อเป็นทุนสำรองในการต่อต้านกับมันไม่ใช่เหรอ ถึงว่าสินายเสื่องมาปล้นเราได้ แต่นายก็บอกว่ามันต้องการจะตกลงคืนของให้เราไม่ใช่เหรอครับ เฉียบเสยะยิ้มยกหลังมือปาดปลายคางที่มีหยดน้ำเกาะอยู่แล้วสลัดออกไปโดยแรง นั่นเป็นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกับผลประโยชน์ของมันโดยวิธีเขมือบเราเข้าให้ก่อน แล้วมันจะแลกกับอะไรเหรอนาย เรื่องมันออกจะซับซ้อนอยู่สักหน่อยเถอะแล้วฉันจะให้คำปงรู้ทีหลังขณะนี้ขอให้รู้แต่เพียงว่าตะโขพยายามจะมาเหนือเมฆกับเรานางเสือขินเมียวตันนั่นตัวร้ายเลยทีเดียวต่อต้านขับเคี่ยวก็ม่านอย่างเดียวไม่พอผ่ามาเหยียบจมูกในเฉียบเข้าให้อีกด้วย คนอย่างนายใครเหยียบผมก็เห็นพังไปทุกรายถ้าไม่บวมก็หลังเดาะเสียมวยไปตลอดชาติ คำปงกล่าวพร้อมกับหัวเราะเรื่อยๆ ทำไมนายถึงไม่มีคำสั่งอะไรให้ไอ้ปงบ้างจะให้รบที่ไหนก็บอกทั้งคนทั้งอาวุธเราออกพร้อมเพรียงอาณาจักรป่าดงยันพม่ายันลาวนายก็เป็นหนึ่งอยู่หนามยอกก็หนามบ่งไหมล่ะนายมันโจรเราก็โจรปะหน้ากันบนยอดดอยลูกไหนขยี้กันให้แหลกไปข้างนึงมันมีกำลังฝ่ายเดียวเมื่อไหร่เล่า ยังไม่ถึงขั้นนั้นหรอกคำปงแต่สั่งทุกหน่วยของเราให้เตรียมพร้อมไว้ก็ดีคราวที่แล้วประมาทเผลอเรอกันมากทั้งที่สั่งให้เตรียมระวังพร้อมยังปล่อยให้มันจู่โจมได้ปืนกลเบาหนึ่งกระบอกชัยภูมิที่มั่นก็ออกจะแข็งแรงแต่มันกลับบุกเข้ายึดได้โดยไม่มีการปะทะกันเลยสงสัยเหมือนกันว่าไอ้พวกนั้นมัวทำอะไรกันอยู่ มันจะทำอะไร สมุนขวาผู้มีอดีตเป็นนักเลงปล้นลากเสียงจุปากลั่นเมากัญชาหลับไปหมดนะสิไอ้เหมินน่ะตัวดีนักน่าจะให้ตะโขถลกหนังหัวให้รู้แล้วรู้รอดที่จริงผมจะขึ้นไปเฝ้าแทนมันอยู่แล้วแต่นายก็สั่งให้ผมอยู่ทำงานที่นี่ปล่อยพวกมันไว้ตามลำพังเลยอีเละเขกขะกันไม่เป็นประสา ความจริงเรามีขโมยตัดไม้แถบตีนดอยเป็นยามให้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอขินเมียวตันส่งหน่วยจู่โจมบุกเงียบขึ้นไปจนถึงตัวได้ยังไงโดยที่ขโมยพวกนั้นไม่ได้ส่งสัญญาณให้รู้ ผมว่ามันต้องรู้เส้นสายเราดีอยู่แล้วรู้ทุกจุดว่าหูตาของเราอยู่ที่ไหนบ้างย่องเข้ามาตะครุบเงียบไว้ได้หมดทุกคนเหลือรอดมาเพียงคนเดียวที่แล่นลงมาบอกข่าวผมพอมันเก็บขโมยตีนดอยไว้ได้หมดก็ย่องขึ้นไปโดยที่พวกเราบนดอยไม่ทันรู้ตัวแต่ก็เป็นโชคที่ไอ้เหมือนกับพวกนั้นยังไม่ถึงที่เลยไม่ทันจะสู้ขึ้นถ้าขืนมีการปะทะผมว่าตายโหงเรียบวุฒหมดขมูมันบอกกับผมว่ากองโจรขินเมียวตันแห่กันมาร่วมหนึ่งกองร้อยมีเครื่องยิงระเบิดมาด้วยพวกเราบนดอยมีกันอยู่แค่5คนสมทบกับคนของไอ้เท่าอีก3คนรวมเป็น8ปืนกลเบากระบอกเดียวกับปืนเล็กสั้นที่ติดตัวอยู่จะไพคอรนาอะไรถ้าไม่เละเป็นหมูสับไปหมด ถ้างั้นก็แปลว่าสายสืบของมันทำงานได้ดีมากพวกเราหมดแต่ห่วงว่าห่อจะปล้นนึกไม่ถึงว่าจะกลายเป็นตะโขบางทีขโมยตัดไม้ที่เราเลี้ยงไว้นั่นแหละที่กลายเป็นสายลับของมันนัดแนะบอกลู่ทางให้มิฉะนั้นมันจะไม่ทำงานได้สำเร็จรวดเร็วถึงขนาดนี้ คำปองตาลุกวาวขึ้นยกมือลูบคาง เอ๊ะผมชักจะสงสัยอย่างที่นายว่าแล้วละถ้าไอ้พวกนั้นไม่ทรยศตะโขจะรู้ตื้นลึกหนาบางของเราได้ยังไงมันเล่นงานเราอย่างมีแผนรัดกุมเตรียมไว้พร้อมทีเดียวก็คงในกลุ่มของไอ้พวกขโมยตีนดอยนั่นแหละที่เป็นสายให้ตะโข นอกจากคนที่ส่งข่าวแล้วมีใครรอดมาได้อีกบ้างไหม เขาพยายามสอบคำปองมีสีหน้าครุ่นคิด ผมก็ยังไม่รู้แน่เหมือนกันนายเหตุการณ์มันกระทันหันสับสนจับต้นชนปลายไม่ถูกข่าวทั้งหมดก็ได้รับรายงานจากขมุคนนี้คนเดียวเท่านั้นผมจะออกสืบอีกทีบางทีจะรักแค่รักใครอะไรบ้าง แล้วเฉียบก็ผละแยกจากคนของเขาเมื่อฝนซาเม็ด